สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับพบเราสองคนอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคลิปพิเศษนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวข่าวสารในวงการ volleyball ที่น่าสนใจนะครับทางYouTube ช่อง Wantleyball Channel นะฮะวันนี้ก็อยู่เราสองคนคุณดิษฐธนดิตประสบเนตรและผมปลั๊กภูมิเรศเดี่ยมเชยนะครับวันนี้มีข่าวมาฝากกันนะคุณดิษฐนะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะที่บ้านเราเนี่ยเล่นน้ำกันโอ้โหบ้านเราต้องเล่นน้ำกันดุดันมากนะเหมือนอั้นนะแต่ละที่
อ่าใช่ ก็กี่ปีแล้วอ่ะที่ไม่ได้เล่นอ่ะ3 ปีถึงไหม
2-3 ปีอ่ะอย่างน้อยมี2 ปีอ่ะแต่ละที่อ่ะนะ
อ่า
ครับก็
ครับ
วันนี้เนี่ยเรามาพูดถึง ข่าวคราวของ สองสาวไทยนะฮะที่ กำลังแข่งขันกันอยู่ยังมีภารกิจอยู่ที่ประเทศตุรกีนะนั่นก็คืออัจฉราพรคงยศแล้วก็ชัชชุอรโมกศรีนะครับที่ อยู่กับสโมสรซาริเย่ก่อนหน้านี้เนี่ย เราพูดเกี่ยวกับประเด็นของสองคนนี้ไป คลิปหนึ่งแล้วแต่อันนั้นเนี่ยเราแค่มาพูดถึงเรื่องของการเรียกตัวกลับมารับใช้ชาติว่า ทำได้หรือไม่ได้แต่เราก็ไม่ได้บอกว่าเขาเรียกหรือไม่เรียกนะ นะฮะก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของอนาคตข้างหน้าของทั้งสองคนบ้างนะคุณดิษนะเพราะว่า
อ่าใช่
ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเริ่มจะ ได้ยินเยอะแล้วคือก็ไม่รู้แหละจริงๆหรือปลอมก็ไม่รู้ก็ว่ากันไปหลายๆที่หลายๆ เพจเริ่มจะเล่นข่าวนี้แล้วว่าซาริเย่ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นต่างชาติผู้บรรยายต่างประเทศมีการพูดถึงการเซ็นสัญญานักกีฬาใหม่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยวันนี้เราก็เลยถือโอกาสนี้มาพูดคุยในประเด็นนี้เพิ่มเติมสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของ นักกีฬาใหม่หรือว่าโควต้าต่างชาติของสโมสรซาริเย่ในฤดูกาลหน้า
ครับ
ก่อนอื่นเลย <coughs> เขาเซ็นได้ คือเขาเซ็นได้กี่ตัวลงเล่นกี่ตัว ในลีกตุรกี
ของตุรกีถ้าผมจำไม่ผิดนะคือ มีส่งชื่อไว้ได้ห้าคน ลงได้สามคน ห้าหรือสี่เนี่ยแหละแต่ผมว่าห้าแล้วนะ
โอเคก็
นะฮะ
อย่างตอนนี้ในซาริเย่เนี่ยก็จะมีสองสาวไทย
ครับ
แล้วก็หนึ่งสาวเยอรมันถูกป่ะ
อ่าถูกครับอะไรนะคิมเบอร์รี่อ่า
ก็คือ คิมเบอรี่ดูยอก คือถ้าพูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถมีมากกว่า3คนนี้ได้ถูกไหม
ได้แต่ว่ามันจะใช้ลงสนามได้แค่สองเอ้ยสามคน
ครับครับ
ถ้ามีอีกก็ต้องไปอยู่ในคอกอ่ะจ้างมาสำรองอ่ะ
ซึ่งไหวไม่ไหวก็อย่างซาริเย่นี่ถือว่าไหวไหม
ผมว่าไม่ไหวอ่ะ ผมว่าถ้าจะเอาต่างชาติมาเป็นสำรองเนี่ย เอาตังค์มา ก้อนนั้นอ่ะมาจ้าง local ดีๆเพิ่มดีกว่า
ครับ เพราะยังไงมันก็ลงได้ทีละ3ถูกไหม
ใช่ครับ คือทีมที่แบบมีต่างชาติเต็มโควต้าขนาดนั้นมันจะเป็นทีมใหญ่อย่างพวกวากิฟแบงค์เฟเนบาเช่อะไรเงี้ย
ครับ
อ่าฮะหรือพวกไอเอ็ก
ก็เปลี่ยนเต็มอัตราศึก
เอ็กซ่าซีบาซี่ ครับ
วิตราครับผมนะฮะอ่ะโอเคทีนี้ ในฤดูกาลหน้าเกี่ยวกับประเด็นนักกีฬาต่างชาติ ของเซรีเย่นะล่าสุดตามที่มีข่าวเนี่ยมันน่าจะออกมาในทิศทางไหน
ก็ถ้ามีข่าวมาก่อนหน้านี้สักพักใหญ่ๆแล้วก็คือการต่อสัญญาของคิมเบอร์รี่
ดูนิวยอร์กนะฮะ สาวเยอรมัน
ครับ นะบีหลังเยอรมันซึ่งฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าเธอทำผลงานได้ดีนะกับซาริเย่เนี่ยคือ
ครับ
เป็น top score เป็น scorer หลักแหละ อ่าฮะ ของทีมเลยอะไรเงี้ยครับ
ก็เท่ากับว่าคนนี้ต่อสัญญาคือหมายความว่าอยู่ต่อ1คน
ใช่ครับ
อยู่ต่อแน่นอนแล้ว1คนนะอย่างนี้ก็เท่ากับว่า จริงๆแล้วก็คือสาวไทยก็ยังมีโอกาสถ้าตามข่าวแรกก็คือมีแค่คนเดียวก็เป็นไปได้ว่าอ๋อเดี๋ยวก็ค่อยๆรอไปแล้วก็ต่อสัญญาเพียวหรือว่าบิ๋มเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ครับ
นะ แต่ว่าล่าสุดหลังจากนั้นนะหลังจากนั้นไม่นานก็นานแหละก็พักหนึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นไหมเกี่ยวกับผู้เล่นต่างชาติที่ต้องเรียกว่าเป็นตัวใหม่และไม่ใช่หน้าเก่าต่อสัญญาแล้ว
ก็ อ่า ก็หลังจากนั้นก็ซาริเย่ก็มีข่าวกับแซมมอนลี เป็นตัวหัวเสา อเมริกัน แซมมอนลีเนี่ยเคยไปเล่นอยู่กับคุโรเบะนะถ้าผมจำไม่ผิดที่ ญี่ปุ่นเมื่อสักพักใหญ่ๆหลายปีแล้ว
ครับ
แต่หลังจากนั้นผมไม่รู้ว่าเธอไปหมุนเวียนเปลี่ยนไปเล่นที่ไหนบ้าง นะฮะ ก็มีข่าวว่าไซเย่เนี่ยเซ็นสัญญากับผู้เล่นคนนี้แล้วแต่ก็อันเนี้ยต้องบอกว่ายังไม่มี official ออกมา
ครับ
แต่ก็ค่อนข้างแบบเออ
ก็ <coughs>
ชัดเจนระดับหนึ่งอะไรเงี้ย
ไซมอนลีเนี่ยจบจาก เพนสเตทใช่ไหมไปอยู่อีโมโก้ นะครับเคยมาเล่นในลีกตุรกีกับสโมสรไม่ดังมากนักอ่ะผมไม่ค่อยคุ้นชื่อเลยอ่ะ เบลิกเดอซู ถ้าอ่านผิดขออภัยนะไม่คุ้นเท่าไหร่แล้วก็ไปอยู่กับสตุตการ์ดในเยอรมันไปอยู่คุโรเบะแล้วก็ปีล่าสุดครั้งแล้วก็ไปอยู่สตุตการ์ดก็จะวนๆอยู่เงี้ยก่อนที่มีข่าวกับซาริเย่
เนาะ อ่า นะฮะ
ตัวนี้จะเห็นฟอร์มไหม
ก็ ไม่ทันจำไม่ได้ตอนอยู่ถ้าเห็นคือเห็นตอนอยู่คุโรเบะแต่ก็
อืม
ไม่ได้แบบว่าจำว้าวอ่ะ
อือหือ
คือ
ครับ
เป็น ก็เกรดประมาณเกรดน่าจะประมาณเกรด B B ลบประมาณนี้อะไรกันถ้าให้ตีเกรดนะ
อ่าครับ
ครับผม
อืมนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีข่าว
ใช่ครับ
อืม
แต่ก็แฟนๆก็ยัง พูดกันอยู่ว่าหลังจากที่มีข่าวกับแซมมอนลีอ่ะแฟนๆก็คุยกันว่า เฮ้ยแปลว่าคนหนึ่งจะย้ายเหรออะไรเงี้ยมีพูดถึงสาวไทยนะ
อือฮึ
มีคนหนึ่งย้ายแน่ๆแล้วเหรออะไรเงี้ยก็ลือกันไป
ครับ ครับ อืม
แต่สุดท้ายล่าสุดเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย ข่าวลือล่าสุด ที่ออกมาแบบว่าค่อนข้างแบบ เจาะจงอ่ะก็คือ ไซเย่ เซ็นสัญญากับหัวเสารัสเซียใช่ไหมครับ
อืม นี่ล่าสุดมันยังเป็นลือหรือว่า Official แล้ว
มันยังไม่ official ไง
อ่า ยาโรสลาฟซิเมเนโก
ครับ
อืมอืม
ก็น่าจะมาจากคาซานหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
นะฮะ ก็มันก็เลยแบบว่าเหมือนใครโยนหินลงไปในสระว่ายน้ำในอ่างอ่ะ
<laughs> เออ
พอปุ้งข่าวนี่มาปุ้งก็โอ้โหกระเพื่อมกันแบบสุดฤทธิ์ว่าแบบอ้าวแล้วยังไงเนี่ย เพียวบิ๋ม
อืม
จะไปไหน จะอยู่ต่อยังมีโอกาสอยู่ต่อหรือเปล่า
ครับ อืม
เพราะว่า ถ้ามองย้อนกลับไปปีที่ผ่านมา ช่วงข่าวที่เพียวต่อสัญญา ก็ออกมาช่วงนี้
อ๋อคือหมายความว่าถ้าต่อ น่าจะมีข่าวแล้ว
ช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปเมื่อกำลังช่วงที่กำลังจะจบฤดูกาลที่แล้ว
ครับ
ข่าวเพียวต่อสัญญาออกมาก่อน
อืม
และบิ๋มค่อยตามมาทีหลัง
ครับ
แต่จะออกในช่วงเนี่ยเดือนมีนาเมษาเนี่ยแหละ มันก็ทำให้นักวิเคราะห์ทั้งหลาย ชาวเน็ตได้ไหมใช้คำว่าชาวเน็ตได้ไหม
อ่า
อ่าฮะ
วงในทั้งหลาย
ก็คุยกันว่า ก็คิดกันว่า หรือทั้งสองคนจะย้ายทั้งคู่
อืม
นะฮะอันนี้ก็ต้องติดตามกับข่าว Official ของทีมแหละ กับ
ครับ
หรือจะเป็นข่าว Official ของทีมใหม่ ของทั้งสองคน จะย้ายทั้งคู่หรือเปล่า
อ่า ครับ
อันนี้ก็คงจะยังพูดอะไรกันมากไม่ได้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป
อืม
นะครับ
ครับ
แต่ก็ มันทิ้งท้ายได้ประมาณหนึ่งว่า สองคนเนี้ย ปีหน้า เล่นคนละทีมและคนละลีกแน่นอน
อืมอย่างนี้ยังมีมุมที่ว่าอาจจะมีคนใดคนหนึ่ง ไม่ย้ายทีมอยู่ไหมเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะเป็นสมมติเซ็นหมดเลยไอ้สองตัวนั้นรวมถึง ดูนิยอร์กด้วยแล้วก็เก็บไทยไว้อีกคนเป็นสี่อะไรเงี้ย
ถ้าสำหรับซาริเย่ผมก็ว่า ไม่รู้สิ บอกไม่ถูกอ่ะคือถ้ามองย้อนกลับไปปีก่อนๆอ่ะเขาไม่เคยมีผู้เล่นต่างชาติเกินสาม
อืมครับ
อ่ะแต่ถ้าจะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้
ครับ
อ่าฮะ
อืม
เพราะปีที่แล้วยังมีข่าวว่าจะ เซ็นตัวที่สี่อยู่เลยไงแต่ก็ไม่ได้เซ็นสุดท้ายก็ไม่ได้เซ็น
อืม
อ่าฮะ ฉะนั้นแล้วก็ต้องไป วิเคราะห์กันต่อแล้วกันนะครับเรา
อ่า
นักวิเคราะห์กูรูวงในทั้งหลาย
หรือว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่คุณรู้เนี่ยก็คือว่า ไม่น่าอยู่แหละคือถ้าเซ็นสามก็น่าจะแยกย้ายแหละไปลุ้นทีมอื่นกันต่อ
ก็ต้องลุ้นกันดูครับว่ายังไง
อืม
แต่เท่าที่ผมรู้คือสองคนนี้ปีหน้าอยู่คนละทีมครับ อยู่คนละลีกด้วย
อ่าอืม ไกลกันไหม
ไอ้ยอันนี้พูดไม่ได้ เดี๋ยวเป็นคำใบ้เกินไปใบ้เยอะแล้วเดี๋ยว
<laughs> เออ คนหนึ่งอาจจะกลับไทยแลนด์ลีกอะไรอย่างนี้
คุณก็ไปพูดไปเดี๋ยวก็เป็นประเด็นอีกแหละคุณน่ะชอบเปิดประเด็นนะเขาอ่ะ
คน คนหนึ่งอาจจะไปอยู่ลีกเอเชียอย่างนี้เออ
คนหนึงอยู่อินโดอย่างเงี้ยเหรอคนหนึงอยู่ไทย
เออเดี๋ยวนะอย่างนี้สองคนเนี้ย ยังมีโอกาสไปในโควต้าต่างชาติของเกาหลีไหมที่เป็นโควต้าบนน่ะไม่มีแล้วอือฮึ
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วเพราะว่าโควต้าต่างชาติเกาหลีโควต้าบนเนี่ยเขาก็ประกาศรายชื่อที่จะทรายเอาหมดแล้ว
อ๋อโอเค
คือ คือมันเป็น step แรกคือรับสมัครประกาศรายชื่อคนสมัครแล้วแล้วก็ตัด
ครับ อืม
กองไปสมัครไปแล้วด้วย
ครับ
นะฮะเหลือแค่ไปทรายเอาซึ่งถ้าไม่มีรายชื่อในนั้นก็ไม่มีสิทธิ์แหละ
อืม
ก็ปิดประตูได้เลยว่าสองคนเนี้ย
โอเค
ไม่ไปเกาหลีแน่
อืมอืมอืมก็ไปลุ้นกัน
ๆนะ
ลีกอื่นๆที่ก็ย้ายได้อะไรได้แต่ก็อย่าเพิ่งตัด ประเด็นที่ว่าอาจจะมีหนึ่ง อยู่ต่อ ก็เป็นไปได้
เพราะว่าอย่าลืมว่าข่าวกับต่างชาติสองคนนะมันยังเป็นแค่ข่าวลือนะ
เออ คือก็
อ่า
ในมุมที่ว่ามันมีข่าวลือออกมาเนี่ยเกิดสุดท้ายโค้งสุดท้ายมันแบบ มันไม่ลงตัว มันไม่โอเคไม่ราบรื่นมันก็เป็นไปได้กับการ ต่อสัญญานักกีฬาเก่าไหม ก็เป็นไปได้อยู่นะเออเนาะอืม
ก็ไม่รู้ไง ซึ่งบางทีข่าวลือมามันก็นักกีฬาไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำอาจจะไม่ได้ทีมก็ไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำอาจจะไปเกิดจากการ โพสต์ของ
อืม
กลุ่มแฟนคลับกลุ่มหนึ่งในประเทศหนึ่งแล้วก็เหมือนกับแชร์ต่อๆกันมาแปลต่อๆกันมาจนมันกลายเป็นข่าว
ครับ อา
ลือที่สื่อบางสื่อเอาไปเล่นต่อ
อืม ครับ
มีหลายครั้ง ที่ผ่านมามีหลายครั้ง
อืมอืมๆ
นะฮะ
จากที่สเกาต์ไม่รู้จักก็รู้จักเพราะว่าเอาจากแฟนคลับไปหาข้อมูล
เออ
<laughs>
ก็เหมือนเอาง่ายๆเอาง่ายๆยกตัวอย่างคือเหมือนแบบ
เออ อืม
แฟนคลับไทยบอกว่าคนนี้ย้ายไปนู่น
ครับ
อ่ะเว็บเวียดนามมาเห็น เวียดนามเอาไปแปลเป็นภาษาเวียดนามลงในเว็บ
อืม
ในเพจเขา
ครับ
อ่ะเสร็จแล้วไอ้คนไทยกลับไปเห็นในเพจเวียดนาม
อืม
เอ้านี่ไงข่าวมาจากต่างประเทศ กลับมาแชร์กลับต่ออีก
<laughs> เออๆ
เออ ประมาณนี้เกิดมาหลายเคสแหละแต่ไม่ใช่ไทยเวียดนามอาจจะเป็นไทยบราซิลอะไรเงี้ยประจำที่ผ่านมามีประจำแบบเนี้ย
อื ม ครับ อา บราซิลเนาะถ้าจำกันได้ก่อนหน้านั้นมีข่าวเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเรื่องนักกีฬาไปบราซิลอะไรเงี้ยอืม
ใช่ใช่ ใช่ สุดท้ายคือเป็นเรื่องของที่แบบแฟนคลับชาวบราซิลเป็นคนจุดประเด็นขึ้นมา แล้วแฟนคลับไทยก็ไปแปลกลับมา
ครับ อา
แล้วก็มาขยายความต่อกันทางนี้บอกหาว่าไอ้แฟนคือเราไม่รู้เขาบางคนนะไม่รู้หรอกว่าคนที่โพสต์ในต่างประเทศอ่ะ
อืม
เป็นแฟนคลับหรือเป็นนักข่าวหรือเป็นสื่อหรือเป็นอะไรไง
อืมอืมๆ
อาจจะเป็นแฟนคลับมโนคนหนึ่งเหมือนกันก็ได้ไง แต่พอเป็นต่างประเทศพอบอกว่าจากต่างประเทศอย่างเงี้ย
เอ่อ ครับ
เหมือนกับความน่าเชื่อถือมันเพิ่มขึ้นมาทันทีไง
ผมเคยได้ยินว่ามีบางที่ก็มาแปลจากพันทิปเราไปก็มีเหมือนกันนะ
มีมีครับมี
ไหม อืมๆ
ก็ถึงบอกว่าต้องดูที่มาที่ไปซอสของข่าวให้ลึกที่สุดว่าสุดท้ายแล้วซอสมันมาจากไหน ไม่ใช่แค่บอกว่า
ครับ
ซอสมาจากตุรกี แต่
อืม
มันมาแต่สุดท้ายพอดึงตามไปดูลึกคือมาจากเว็บบอร์ดเว็บหนึ่งของตุรกีที่เหมือนพันทิปอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ official หรือเปล่า
อืม
มันก็ไม่มีมูลอะไรเลยนะ
อืมๆ ครับ
อย่างนั้นนะอ่าฮะ
อาโอเคนะฮะอะก็ทีนี้
ประมาณนี้
ก่อนลากันไปถ้าเคลียร์ชัดเจน2คนเนี้ย น่าจะรู้ภายในเมื่อไหร่ว่าย้ายไม่ย้ายอยู่ต่อหรือไม่
โอ้ บอก ไม่ได้เลยอะ คือย้ายไม่ย้ายอาจจะรู้ได้
อืม อืม
เมื่อซาริเย่ประกาศตัวผู้เล่นต่างชาติครบ3ตัว
อือฮึ
จริงๆ
อืม
official ครบ3ตัว ส่วน
อืม
ถ้าย้ายจะไปทีมไหนอันเนี้ยบอกไม่ได้เลยว่าจะรู้เมื่อไหร่
อืม
เพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าทีมเขาจะประกาศเมื่อไหร่ไง
อาๆ
นะฮะ ลุ้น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 
คือวงในก็อาจจะรู้กันแต่ว่าก็ต้องรอ Official
ครับผม
อีกทีหนึ่งนะฮะอ่ะโอเควันนี้เอาไว้ประมาณนี้และกันนะครับต้องย้ำอีกครั้งว่าเรื่องของสองคนนั้นยังเป็นข่าวลืออยู่ถูกไหมหลักๆก็จะมี
ต่างชาติสองคนใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับผม
นะฮะอ่ะก็ไปรอติดตามความเคลื่อนไหวกันเพิ่มเติมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามีเรื่องราวอะไรมาฝากกันเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะฮะเอาเป็นว่าวันนี้เราสองคนเอาไว้เท่านี้นะฮะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ